จุดที่ผมวงกลไว้นะ เห็นไหม ตรงเนี้ยทุกคนจะเห็นอันเนี้ยสีดำ เห็นไหมขอบขอบอย่างเนี้ยสีดำเสื้อสีดำถึงตรงคอตรงเนี้ยเห็นไหมครับตรงทุกคนเห็นไหม ตรงเนี้ยมันจะเห็นตรงนี้ตรงขอบขอบเนี้ย เห็นนะทุกคน คือ ผมอะมองตรงเนี้ยผมรู้ตั้งแรกแล้วว่าอันนี้การตัดต่อเพราะว่าแสงตรงนี้นะเขาบอกว่าแสงต้องโดนอย่างนี้โดนอย่างนู้น มันไม่มีทางครับผมให้เพื่อนผมอะคนที่เป็น คนนักตัดต่อ และผู้ติดตามหลักล้านอะไม่ใช่เหมือนไอ้กุ้งแห้งนะเขาบอกว่าเป็นภาพตัดต่อ เสื้อนี้ น่าจะไอแซนเอามาใส่นั่ง แล้วก็เพราะว่าไม่มีเสื้อไงเสื้อเนี้ยหุ่นเนี้ยเป็นหุ่นไอแซนตรงนี้เขาก็เอาขาของไอแซน มาบางส่วน แต่ว่าสิ่งที่แบบ ผมให้สังเกตตรงนี้นะ คือดูตรงนี้นะตรงนี้นะสมมติเห็นผมจะเอารูปชัดๆมาลงให้นะแต่ถ้าสมมติดูตรงนี้นะ มันมีการใส่กางเกงออก กำลังกายอ่ะกางเกงออกกำลังกายที่ผู้หญิงเขาชอบใส่กันก่อนที่ไปจิมอ่ะเขาจะชอบใส่กัน ใส่กางเกงนั้นไว้อยู่แล้วก็มาเอาตัดขาเนี่ย เอามาวาง ตัดขาเอามาวางตรงนี้แต่ตรงนี้นะ ตรงนี้มันจะมีกางเกงสีดำทับไว้อยู่ เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปสั้นๆเอาไปลงให้นะทุกคนจะได้เห็นชัดเจน แต่ว่าหลังจากนั้นอะ ที่ผมว่าชี้ไว้ให้ตรงนี้ ที่ผมชี้ไว้ให้ตรงนี้นะ คือขอบๆเนี่ยอันเนี้ย เห็นไหมไอ้ขอบๆเนี่ย ก็คือ เสื้อนี้โอ้ยกูไม่ขอปีเกไอ้ห่ามันไปเหอะ คือทุกคนเห็นนะ เสื้อที่แตงโมใส่เนี่ยมันเป็นเสื้อ ที่ ใหญ่ไม่ใช่จากไม่ใช่ตรงนี้แต่เสื้อในรูปนี้ มันจะเป็นเสื้อที่ ปิดหน้าอกแต่อันเนี้ยไม่ได้ปิดหน้าอกที่แตงโมใส่นะ มันอยากมันแบบ เซ็กซี่นิดนึงพูดตรงๆก็คือมันเซ็กซี่นิดนึงเห็นไหม เหมือนจะแบบเซ็กซี่นิดนึงตรงนี้ ตรงหน้าอก แต่ถ้าสังเกตรูปนี้ เนาะสังเกตรูปนี้มันจะมีเสื้อสีดำเห็นชัดไหมครับทุกคน ทุกคนเห็นชัดไหม ที่สิ่งที่ผมให้อาจารย์ปานเทพอ่ะเขาสังเกตอ่ะ คือ อันนี้ที่ผมให้เขาสังเกตตรงนี้นะผมอยากให้เขาสังเกตว่า ทำไมถึง ตรงนี้มันเป็นเสื้อมันที่ผมใส่เสื้อนี้เสื้อเนี้ย แต่เสื้อ โอเวอร์ก็คือใส่ไว้อยู่ แต่ถ้าจะ รูปนี้มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ คือ คุณที่อยู่เมืองไทยเนี่ยคุณที่อยู่ประเทศไทยเนี่ย เขาอาจจะพูดชัดเจนอาจจะพูดแบบชัดแจ๋วไม่ได้ ว่าเป็นภาพตัดต่อเพราะเขาต้องอาจจะรอแต่ ภาพนี้ ผมทราบมาแล้วว่าภาพตัดต่อ ที่สุดออกมาแล้วว่า ภาพนี้ เป็นภาพตัดต่อ กระติกจริงแต่แตงโมไม่จริง หัวเนี้ยแตงโมเคยถ่ายรูปนี้ไวกโมมีนาเขาเอามาจากตรงนั้น ส่วนเสื้อแซนเป็นคนใส่เสื้อ แล้ว ช่วงล่างตรงนี้ตรงขาแตงโมเนี่ยตรงเนี้ย ก็เป็นของแตงโมเพราะแตงโมเนี่ย มันมีหลายแบบที่แตงโมนั่งถ่าย ผมให้ดูตัวอย่างนะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมเปิดให้ตัวอย่าง คือแตงโมนั่งถ่ายเนี่ย แตงโมนั่งถ่ายเนี่ย มันก็จะมีหลายภาพที่แตงโมถ่ายเนี่ย ผมยังจะให้ดูนะ ภาพแตงโมเนี่ย ที่แตงโมนั่งถ่ายเนี่ยมีหลายภาพที่สามารถจะเอาภาพนี้ภาพนู่น มา เอาภาพนี้ภาพนู่นมาเกี่ยวได้เห็นไหมครับแตงโมมีหลายภาพที่เขาถ่ายไว้ แล้วเขาก็เอาภาพไหนที่เข้ากับมุมนั้นเขาก็เอามาตัดเอามาตัดใส่เอามาตัดใส่ อย่างเนี้ย เนี่ยเห็นไหมคืออย่างเช่นภาพนี้แล้วกัน ดูไหมครับ เขาก็เอาภาพแบบนี้เพราะเขามีมือถือตั้งแรกเลยนะอย่าลืมนะทุกคน มีมือถือตั้งแรกเลยนะ อย่าลืมแต่ว่าเขาเป็นคนที่เอาภาพนั้นเป็นคนใส่ พอเอาภาพนั้นเป็นใส่เนี่ยก็คือเท่ากับมันเป็นสิ่งที่เรียกว่าอะไรอ่ะ ก็เห็นได้ว่าเป็นการตัดต่อชัดเจน เพราะ อย่างเช่นรูปนี้ เห็นไหม รูปนี้ดูขาสิครับ แล้วก็ดูตรงนี้สิ เห็นไหมครับทุกคน ชัดแจ๋วไหม ชัดแจ๋วไหมครับ คือ ผมส่งรูปเหล่านี้สไตล์ที่เขานั่งอยู่แบบนี้นะสไตล์แบบนี้นะผมส่งไปให้หลายภาพมาก อันไหนที่ผมคิดว่ามันใกล้เคียงที่การตัดต่อเนี่ยผมก็ส่งให้เขาหลายภาพมากว่าให้ดูตรงนี้ให้ดูตรงนี้ให้ดูตรงนี้แล้วก็ภาพสุดท้ายที่ตรงคอ ของแตงโมเกือบจะเปิดหน้าอกอยู่แล้ว แต่ รูปนี้ คอแตงโมมันมีเสื้อ แต่เสื้อเหมือนประมาณไหนอะเสื้อเหมือนที่ ใครจำ นายแซนหรือตาเหลือกได้ใครจำได้ไหม เหมือนเสื้อนายแซน เห็นไหมเสื้อนายแซนมันจะเข้ากับ เสื้อตัวนี้ ถูกไหมครับ แต่ คนที่นั่งอยู่ ในรูปนี้คนที่นั่งอยู่ในรูปนี้ ไม่ใช่แตงโมคนที่นั่งอยู่ในรูปนี้เป็นแซน หัวแตงโม เสื้อ แตงโม หัวติงโคตรงนี้นะตรงเนี้ย ตรงนี้นะตรงนี้นะ เป็นแตงโมแต่ถ้าจริงๆแล้ว สร้อยแตงโมเนี่ย แตงโมใส่สร้อยยาวๆนะอีกอันนึงแต่ตรงนี้นะสังเกตดีๆนะไม่มีสร้อยยาวนะ สร้อยยาวๆนะคนจะไม่เห็น แต่ถ้าจะเป็นรูปนี้หรือจะรูปอื่นเราจะเห็นสร้อยยาวๆเห็นไหม เห็นไหมทุกคน คือจะรูปนั้นเราจะไม่เห็นไอ้รูปตัดต่อเนี่ยเราจะไม่เห็นแต่ถ้ารูปอื่นน่ะ เราจะเห็นสร้อยยาวๆยาวเลยสร้อยยาวๆอ่ะแบบยาวเลย เหมือนที่ผมบอกอ่ะแต่ละคลิปที่ผมเอาไปลงเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปอันนี้อธิบายให้ชัดเจนเพราะผมมีรูปภาพอีกหลายรูปภาพ แล้วผมก็จะเอามาให้ดู ว่า แล้วผมก็จะเอามาให้ดู ว่าทำไมถึงผมคิดว่ามันเป็น รูป ผมคิดตั้งเมื่อ3 ปีที่แล้วตอนที่เขาเอาเรื่องนี้เปิดขึ้นมาแล้วผมก็สังเกตรูปนี้ผมก็คิดมาตั้ง3 ปีแล้ว แต่ช่างมันเถอะเราย้อนกลับไปพูดถึงเรื่อง เก่าๆก็ไม่ ค่อยถูกเท่าไหร่ เรื่องในอดีตก็คือเรื่องในอดีตเหมือนที่ผมบอกเมื่อวานผมติดใจว่าภาพในเนี้ยในภาพเนี้ย คนเนี้ยแต่ผู้ชายที่นั่งอยู่เขาเป็นใครแต่คนเนี้ยเป็นแตงโมแน่ๆแต่คนเนี้ยเป็นใคร เอาอย่างวันนี้ผมอะไล่ไปดูแชท วันนี้ผมไล่ไปดูแชท พอ ไล่ไปดูแชท เจอเยอะมาก ข้อมูลผมอะ ยังเตรียมไม่ทันเลย ยังจะอยากจะไล่แชทให้ทุกคนรับรู้ว่าแชทแต่ละแชทเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ของสสสตกที่เคยคุยกับแตงโมแล้วคุยในลักษณะแบบไหนไว้คุยแบบไหนไว้ ผมก็อยากให้ทุกคนรับรู้ เพราะเขาคุยแล้วเขาก็คุยแบบในลักษณะชู้สาว ในลักษณะแบบที่ ไม่ควรคุย ใช่ คือเราต้องตอนเวลาเราจะชี้แจงอะไรเนี่ยเราต้องเปิดให้เขารู้ข้อมูลว่าข้อมูลแต่ละข้อมูลเนี่ยมันเป็นยังไงอาจจะดูในทีวีอาจจะมันไกลเกินไปแต่ว่าดูตรงเนี้ยดูใกล้ๆอ่ะเห็นไหม จะดูใกล้ๆเนี่ยก็จะเห็นเลย ก็แค่นี้ผมก็รู้เลย ขอบคุณมากครับไม่เป็นไรแต่คือส่วนเนี้ยที่เราตอนเวลาเปิดเนี่ยเราต้องให้แบบชัดเจนเราต้องให้แบบชัดเจนอะ โดยทุกอย่างก็จะได้แบบ ทุกคนจะได้รับรู้ว่าเรื่องนี้ไอ้รูปตัดต่อเนี่ยมันเป็นยังไง อันเนี้ยรูปเดียวเนี่ยรูปโอเค รูปเดียวเนี่ยรูปโอเคแต่ถ้ารูปของแตงโมกับกระติกเนี่ย กระติกจริงแต่แตงโมทิศ เพราะ มันที่ผมบอก แตงโม ในเวลานั้น ตอนที่เขาทำรูปปลอมนะ ในเวลานั้นแตงโมไม่ได้อยู่บนเรือ ในเวลานั้นเขาปล่อยข่าวไปแล้วในเวลา นั้น เวลา สามทุ่ม45 สามทุ่ม50 กว่านาทีที่เพจนางงามเอาไปลงในเพจว่าดาราตกน้ำแตงโมตกน้ำแล้วเขาไปโพสต์ ในเพจนางงามและถูกลบไปและโพสต์ใหม่อีกทีหนึ่งและขอโทษว่าข้อมูลผิดพลาด ข้อมูลผิดพลาดได้ไง มึงฝันเหรอว่าแตงโมตกน้ำแสดงว่ามีคนแจ้งมาว่าแตงโมตกน้ำมันก็เลยโพสต์ไปพอตำรวจต้องเปลี่ยนพื้นที่ จากเขต จากเขตกรุงเทพให้เข้ามาในเขตนนทบุรีตำรวจก็ให้เขาเปลี่ยน แล้ว เขาก็เปลี่ยนเวลาไปด้วยพอจะเปลี่ยนเวลาแต่ทีเนี้ย ทำยังไงก็ทำไงได้อะจะให้เปลี่ยนเวลา แล้วยืนยันได้สมมติข่าวที่เขาลงไปในเพจนางงามว่าแตงโมตกน้ำเนี่ยเปลี่ยนข่าวนั้นอะ แล้วหักล้างคำพูดกับข่าวนั้นอะหักล้างได้ไง ก็นั่นแหละเหตุผลที่ทุกคนถามว่าทำไมต้องสร้างรูปนี้ขึ้นมาเพราะอะไรเพราะเขาต้องพิสูจน์ว่าในเวลาที่เพจนางงามลงว่าดาราตกน้ำแตงโมยังถ่ายรูปกับกระติกอยู่เลย แค่นั้น เขาต้องการยืนยันแค่นี้ว่าในเวลานั้นแตงโมอยู่บนเรือกับเขาถ่ายรูปกันอยู่แต่ กระติกถ่ายรูปเดี่ยวเยอะ อยู่กับสะพานนี้แต่แตงโมถ่ายแค่ใส่เสื้อโง่ๆแล้วก็ถ่ายตู้รูปอยู่กับกระติกแค่นี้เหรอ